ชาวมอแกลนมีความเชื่อเกี่ยวกับบรรพบุรุษที่ศักดิ์สิทธิ์หรือพ่อตา ในแต่ละชุมชนอาจจะนับถือพ่อตาไม่เหมือนกัน เช่นชุมชนมอแกลนบ้านปักจก และบ้านท่าประโยย ให้ความเคารพพ่อตาหินกองเป็นพิเศษ ส่วนชุมชนมอแกลนบ้านบางสัก ให้ความเคารพพ่อตาสามพัน ชุมชนมอแกลนบ้านเหนือ ให้ความเคารพพ่อตาหินลูกเดียว และชุมชนมอแกลนบ้านลำปี ให้ความเคารพพ่อตาหลวงจักร สำหรับพ่อตาหลวงจักรนั้น ชาวมอแกลนที่ลำปี นับถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ความเคารพนับถือสืบทอดต่อกันมา ตั้งแต่บรรพบุรุษ โดยเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณที่มีอำนาจ สามารถดูแลและปกครองให้พ้นจากภัยอันตรายต่างๆได้ โดยวิญญาณของพ่อตาหลวงจักร สิงสถิตอยู่ในจอมปลวก ตั้งอยู่ที่บ้านลำปี ตำบลท้ายเหมือง อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา โดยชาวบ้านได้สร้างศาลเคารพ ที่มีลักษณะเป็นศาลาไม้ คล่อมไว้บนจอมปลวก ถือเป็นสถานที่เคารพนับถือของผู้คนทั้งในและนอกหมู่บ้าน แม้กระทั่งคนไทยจากภายนอกชุมชน ต่างก็ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก โดยมีการจัดงานพิธีประเพณีไหว้พ่อตาหลวงจักรขึ้นเป็นประจำ ทุกปีในเดือน 5 ทางจันทรคติ ในวันนั้น ชาวมอแกลนจะนำเครื่องเซ่นไหว้ ข้าว แกง มารวมกันทั้งหมู่บ้าน โดยจะมีทั้งชาวมอแกลน มอแกน รวมทั้งชาวไทยที่ให้ความเคารพนับถือในตัวพ่อตาหลวงจักรมาเข้าร่วมพิธี ผู้ร่วมพิธีเหล่านี้มักจะเป็นผู้ที่เคยบนบานศาลกล่าว ขอให้พ่อตาหลวงจักรช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ เมื่อสำเร็จสมดังความตั้งใจ ก็จะมาแก้บนตามที่ได้บนบานกันเอาไว้ และแสดงความเคารพต่อพ่อตาหลวงจักรในวันสำคัญเช่นนี้